เห็น
สวัสดีค่ะ ปลายฝันมาร์กาเร็ต
อันนี้ดีว่าใช่ไหมคะ
ดีแล้วว่ะ
ดี
ดีแล้วอ่ะ
ดีว่าเอ๊ะ
ดี
เออ
เป็น feel ดีว่า
ว่า
เอาโปรเจกต์โปรเจกต์เป็นคุณพี่เติ้ลคะ
อ่าดีว่าราวีนะคะ ก็
ตรงกลางไหมคะ
ไม่แบ่งจุดนี้แหละ
อ๋อโอเค
เป็นโปรเจกต์ที่อยากให้ทุกคนแบบรอชมความแซ่บ ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสถานเหรอสถานสะเทือนปลายปี
สถาน
อืม
นี้จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่รอ
ค่ะ
ทุกคนรอได้เลย
เนี่ยก็ไปสร้างความคาดหวัง
ใช่ อ้าวก็แต่เราก็ต้องมั่นด้วยก่อนสิเราเป็นดีว่า
สนุกอะสนุกสนุกสนุก
ความสนุกความสนุกความสรวนอย่างนี้ละกัน
สรวนอ่ะ
ความม่วนจอยส่งท้ายปลายปีเพราะเชื่อว่า ตอนนี้ทุกคนน่าจะเครียดนะคะอันอีกนิดนึงนะคะธันวานี้เรามีอะไรสรวนสนุกสนานให้ทุกคนแน่นอนค่ะ
ค่ะ
อย่าง cast นี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห
แต่ละคน
ปวดหัวปวดกระบาล
อ๋อใช้คำนี้ใช้คำนี้ได้เลย
แล้วสิ เรา
ค่ะ
ใครเรียบร้อยสุดใครเรียบร้อยสุด
ให้เราให้เราให้เรา
เราในฐานะนักแสดงเรายังปวดหัวกันเองเลยค่ะ
พี่เติ้ลว่าใครเรียบร้อยสุดครับใน
ใช่
cast นี้
ถ้าเรียบร้อยใช่ไหมก็ต้อง
ค่ะ
แม่หนูนุนิวเป็นกระต่ายน้อยเหมือนเหมือนเป็นกระต่ายน้อยตัวเล็กๆในท่ามกลางสัตว์ป่าทั้งหลายทั้งแหล่ มีอีปองเอ่ยนินิวเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยให้แจ็คกี้เขาเล่าสิว่ายังไง
แจ็คกี้
ก็เอาเป็นว่าเคยไปกองแล้วก็เจอยายนุยายนุ
นูนิว
นั่งลอยอยู่
รอ
คือลอยก็คือนั่งแล้วก็ลอย
สภาพเป็นไงอะ
ลอยแบบนี้แล้วคือก็ทักว่านุ แล้วก็เห็นว่าน้องก็ยังลอยอยู่เราก็คิดจะเออสงสัยอ่ะอยู่ใน
เออ
character หรอหรือว่าบทเครียดหรืออะไรกันแล้วก็เออก็ไปไปเสร็จกลับมาทักอีกทีจนยายนุตื่นขึ้นมาจากภวังค์แล้วก็เอ้าพี่แจ็คกี้มานานแล้วเหรอครับ
เออเออ
คือทักไปกับสองรอบแล้วคือยายนุต้องใช้คำว่า พลังที่เราเห็นเขาขนาดนั้นอะ เขาใช้ทั้งหมดที่มีคูณสองอะในในหนังเรื่องนี้ไปแล้ว
ในหนังไปแล้วแล้วไหนจะต้องไปสู้รบปรบมือกับอย่างที่บอกยายปิงปองกับยายนินิว
ใช่
นิวโอ้
อีก แกล้งนางสุดๆถ้ามีโอกาสอยากให้ได้ไปสัมภาษณ์สงสารมาก
ใช่ ค่ะ
เราเราเราจะได้เห็นนุนิวในรูปแบบไหนที่รู้สึกว่าโอ้โห
นินิวใช่ไหมนุนิวใช่ไหมคะ
นิวนิว
นุนิวเซอร์ไพรส์แน่นอน
ค่ะ
แฟนคลับนานานุทั้งหลายรอได้เลย
ใช่
เขาเขาเต็มที่มาก
ค่ะ
ใช่
สำหรับเรื่องนี้แล้วเราก็พอเราเห็นเขาเต็มที่เราก็ให้เขาทำเต็มที่แบบไม่เกรงใจเขาเลยเหมือนกัน
ก็ ก็ไม่เกรงใจเหมือนกันเออ
ใช่มีถึงขั้นถามว่าหนูเคยคิดอยากจะเปลี่ยนใจถอนตัวบ้างไหม
อ๋อหรือว่ามันจะตายกลางเรื่องนี้แล้วก็เปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะคือตอนแรกเราก็เขียนไว้ประมาณหนึ่งเพราะว่าเราก็ยังเกรงๆอยู่ว่า
อ่า เขาจะได้แค่ไหน
ใช่เพราะว่าที่เราเห็นเขาก็จะเป็นทางเขาเป็นทางที่คนรักคนเอ็นดูแต่
อืม
พอเรื่องนี้พอมันจะต้องอยู่กับแก๊งขนาดนี้อยู่กับยายแจ็คกี้ขนาดนี้มันก็ต้องแตกเหมือนกัน
อ่าคิดว่าแฟนคลับเขาจะต้องให้ตั้งรับยังไงบ้างกับการพลิก
อืม
character
ต้องยันเท้าไว้ดีๆเลยค่ะ
ไอ้ถึงยัน
ถ้าตั้งรับไม่ดีคือหงายเลยไม่
เอา
จริง
แต่ว่าเขามั่นใจว่าคนจะชอบมากๆในสิ่งที่น้องทำ
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้วปิงปองกับ นี่นิว
นี่นิว
นี่นิวอ่ะพี่เดียวปิงปองกับนี่
นี่นิว
เดียว
นิวยังไงเชิญ
ปิงปองก็ ต้องบอกว่าเติ้ลเขาดีไซน์ไว้ให้มันต่างจากตัวปิงปองมากๆเลยคือ
ต่างเลย
เพราะว่าเติ้ลเขาจะบอกว่าเออเราไม่อยากเห็นปิงปองแบบเดิมๆอีกต่อไป
ต้องดี ต้องคนดี
ทางทางนักข่าวบอกว่าแสดงว่าต้องดี
ต้องรอดูแต่ว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าจริงๆก็เริ่มเห็นมันแล้วแหละจาก character ถ้าเราเห็นเพลงตาคลีนะฮะเพราะว่าความเป็นแรปเปอร์ของเขา
อ่า
อ่าซึ่งจริงๆอ่ะปิงปองอ่ะธรรมชาติอาจจะเราเห็นเขาตลกมาเยอะแยะมากมายแล้วแต่อันเนี้ยก็จะดูอินเตอร์ขึ้น
ใช่
อ่าดูอินเตอร์ขึ้นแล้วก็
อินเตอร์อินเตอร์มิลานนะคะ
อินเตอร์มิลาน
ลงฟาดแข้งนะคะ
เออ
คือเขาทำการบ้านทุกคนอย่างที่บอก คือ เราเอาคนที่มี character ที่คนน่ะรักอยู่แล้วอย่างแจ็คกี้นี่นิวนู่นนี่ปิงปองใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ ให้เขาง่ายเกินไปที่เขาจะเล่นหนังเรื่องนี้
อืม
เรามีโจทย์ให้เขาทำ
เอ่อ
ค่ะ
แล้วทุกคนก็ทำกันแบบแทบปางตาย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะ
ตายเกือบตายจริง
ตายจริง ๆนะคะ เขาเคยเต้นกันตั้งแต่สิบโมงยันสองทุ่มมาแล้ว
ๆโอ้โห
ใช่
เดี๋ยวลองไปดูใน วี ที อาร์ เบื้องหลังได้
อืม
อันนี้คือเต้นทุกคนไปเรียนมาก่อนหรือว่าเต้นตามมีตามเกิดหรือว่ายังไง
ต้อง work workshop
ไม่ตามมีตามเกิดค่ะ
เราไม่ต้อง
workshop
เรามีทั้งครูฟ้าครูอ
อ๋อ
อืม
จริงูจัง
ใช่ แล้วก็เราก็จะมีครูเค้ก
เออ
ทุกคนคือเขาเต็มเต็มที่มากแจ็คกี้
ดีแดนซ์นะคะ
แจ็คกี้เล่าแจ็คกี้เล่า
นี่ ดิฉันสามารถพูดได้ว่าดิฉันคือแจ็คกี้สิบดีแดนซ์แล้วนะคะ
เธอเป็นนางเอกใช่ไหมเรื่องนี้แต่จะถามก่อนจะได้
ถ้าดิฉันถ้าเข้าใจไม่ผิดจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
เป็นนางเอกค่ะ เป็นนางเอก
เอามาเอาเอาลุคนางเอกกลับมาหน่อย
ว่านี่นิวเป็น
อ๋อโอเค
อ่า
เนี่ยอย่างแจ็คกี้เองก็ไม่ได้เห็นแบบนี้นะคะ
ใช
อาพูดอธิบาย
่ ไม่มีอะไรเป็นฉันเลยแต่เรื่องนี้ยากมาก คือความยากแรกคือเราไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนด้วย ทีนี้จังหวะจากโคนของเรามันก็จะไม่ได้จังหวะภาพยนตร์ เราก็ต้องมาหวังพึ่งผู้กำกับหน้าเซตเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็ลืมไปว่านอกจากจังหวะการเล่นละครเอ้ยจังหวะการเล่นมันไม่ได้แล้วเนี่ย acting ของเราบางทีอ่ะ
มันยังไง
โอ้โห
โอเวอร์
เรารู้สึกว่า เราต้องคาดหวังว่าวันนี้เราจะทำได้ถูกใจเขาไหมอะไรเงี้ย จริง
อันนี้อันนี้อันนี้มัน
ความพึงพอใจของผู้กำกับเหรอ
ใช่ความพึงพอใจ
อันนี้อันนี้มันเล่นหนังหรือว่าจะมา challenge อะไร
เหมือนออกรบทุกครั้งที่มากอง
เออ
จริง ๆ คือรู้สึกว่า ตั้งแต่วันแรกที่ออกออกกองมา เรารู้สึกว่าเราเตรียมตัวไปพร้อมแล้วแต่มันไม่เคยมีวันไหนเลยที่เรารู้สึกว่าเราดีพอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
อ่ะไม่ต้องสะบัดกระโปรงอันความในใจ
เราเลยจะต้องกลับบ้านไปแล้วเราก็จะรู้ว่า มาวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเต้นเพลงเนี่ยแต่ฉันจะซ้อมไว้ก่อนฉันจะทำไว้ก่อนฉันจะซ้อมร้องเพลงนี้ ถึงแม้ว่าในเรื่องเนี้ย มันเขียนว่าร้องแค่สองท่อน แต่ฉันจะร้องทั้งเพลง ฉันจะทำให้มันได้ทั้งเพลง ใช่เพราะสุดท้ายเขาเอาทั้งเพลงค่ะ
เพราะสุดท้ายเขาจะทั้งเพลง
แสดงว่าระหว่างทางมันก็มีแบบว่าท้อกับผู้กำกับมาเพราะว่าเขาให้เรา challenge ตลอด
อันนี้พูดเหมือนนี่ไม่อยู่ตรงนี้เลยนะคะอ่ะพูดเลย
ไม่ต้องเขาเล่าก็เหมือนไม่อยู่เหมือนกัน
คือไม่ได้ท้อกับผู้กำกับแต่หมายถึงว่า มันมันคือครั้งแรกของเราอะนึกออกไหมแล้วเราก็มีความกดดันด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าเราก็อยากทำให้มันได้แบบดีอย่างที่คนอื่นคาดหวังอุตส่าห์เลือกเรามาเล่นเพราะว่าเรา cast มา
อ๋อ
เรา cast มา
ย้ำย้ำด้วย cast เออ
เรา cast มาแปลว่าต้องมีคนอื่นที่ cast ด้วยถ้าเกิดว่าอีคนอื่นที่มัน
อ่า
cast มาไปดูหนังแล้วมันรู้สึกว่าโอ๊ยเล่นอะไรอ่ะโอ๊ย
อ่ามันเสียมันเสียหน้า
มันเสียหน้า
เออจริงเหรอครับพี่เติ้ล cast มาหรือจิ้ม
cast cast ค่ะ
cast เอา
แบบนี้จะจิ้มทำไมคะ
ยืนยันแล้ว
cast cast
โอ้ ก็เลยแบบอุ๊ยตายละ ต้องทำให้ดีที่สุดกดดันตัวเองมันก็เลยกลายว่าทุกครั้งที่ไปกองก็ได้ราคาสภาพอย่างที่บอกไป
อืมแต่แจ็คกี้ทุ่มสุดตัวจริงๆทุ่มแบบ
อืม
เท่าที่นักแสดงคนหนึ่งจะให้ได้กับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลย เรา น้ำเสียงนี่โอเคไหมตาตามองกันนะจริงใช่ไหมคะ
โอเคโอเค ชื่นชม
พี่นักข่าวที่
ชื่นชม
เพราะว่าอยากอ่านเรื่องการเพิ่มน้ำหนัก
อ่าอ่าใช่
พี่แจ็คกี้บอกเลยเรามีเวลาให้เท่าไหร่ในการเพิ่มน้ำหนัก
อืม
มีเวลาให้ก็คือเดือนหนึ่งเดือนถ้าประมาณก็ประมาณหนึ่งเดือนค่ะในการเพิ่มน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
กี่กิโล
ให้เท่ากับปิงปอง
สิบไม่เท่าโอ้โหถ้าเท่าปิงปองน่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้มะตอนตอนซ้อมคือเราจะมีการเตรียมตัวก่อนเนาะยายปองผอมลงผอมลงจ้ะ
ใช่เพราะมันเต้นเหนื่อยจริงๆ
ใช่
เป็น
ปิงปิงปองน้ำหนักลงเพราะมันเต้นเยอะมาก
ผอม ผอมลงเรื่อยๆส่วนยายแจ็คกี้ก็คือเหมือนต้องกัดฟันแล้วขึ้นไปอีกเนี่ย สิบโล คาดความความคาดหวังคือสิบโล
ซื้อขนมปังปอนอะส่งให้
ใช่ ได้แต่ได้แค่เก้าได้แค่เก้า
อืม
ก็อุ้ย
ใช่
ถ้าสิบมีรางวัลให้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วประเด็นคือมันคาอยู่เก้านานมากมันก็ไม่ไปสิบสักทีนึกออกไหม
อ๋อไม่ขึ้นเหรอ
เออแล้วก็เว้ยแล้วก็พักกองหนึ่งเดือนเพื่อที่จะ
คือไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าขยาย
ลด
เพิ่มอย่างเดียว
อย่างเดียวเขาต้องย่อลงอีกในเวลาหนึ่งเดือนอีก
ใช่ ใช่
ค่ะ
อืมทำไมมันต้องจริงจังอย่างเงี้ยพี่เติ้ลมันจะต้อง
ก็คือคน
มันเป็นหนังอะเนาะคือ คือเราก็ตอนแรกเราเอ๊ะเราจะยัดนุ่นดีไหมหรือว่าแปะพลาสติกเอาแต่พอมันเป็นภาพยนตร์นะคะมันมันทำไม่ได้คือคนดูต้องเชื่อจริงๆในตัวละครนี้คือก็บอกเขาว่าเมื่อใดก็ตามที่ที่ตัวปลายฝันมันอยู่บนจออะ คือความตั้งใจของเติ้ลอะอยากให้คนดูเชื่อจริงๆว่านี่ไม่ใช่แจ็คกี้ชาเคอลีนมินช์แม่น้องบองของพวกเขาเลย
อืม
ไป
เขาต้องทำให้คนเชื่อได้ซึ่งบอกเขาว่าไอ้เรื่องลักษณะการกายภาพอะมันสำคัญมากที่คนจะเชื่อด้วยซึ่งเขาก็ถวายหัวเต็มที่
อืม
อย่างนอกจากความฮาแล้วมันยังมีอะไรที่แฝงไว้อย่างการเต้นหรือว่าการความพยายามของแต่ละคน
คือเพลงค่ะอันนี้อยากจะขายเลยเพราะว่าทางเราได้ร่วมมือกับ ยู เอ็ม ที อ่ะพี่เดียว ยู เอ็ม ที Universal Music Thailand
Universal Music ใช่ ครับเพราะว่าเพลงมันเยอะจริงๆเรื่องนี้พอมันเป็นจริงๆหนังมันว่าด้วยการจัดคอนเสิร์ตเนาะจัดคอนเสิร์ตที่มันจะเกิดการ battle ของตัวดีว่าก็คือตัวแจ็คกี้กับตัวไอดอลยุคใหม่ก็คือแก๊งตาคลีซึ่งแต่ละคนก็ดันต้องมีเพลงของตัวเองอีก แปลว่าในหนังเนี่ยอย่างแจ็คกี้เองก็ร้องของของตัวเองเนี่ยมีเพลงสองเพลงแน่ๆ
สองเพลง
ใช่ค่ะ
คนอื่นก็จะมีเพลงร้องรวมร้องเดี่ยวของแต่ละคนอีกแปลว่าเพลงมันจะเยอะมาก
คือนี่เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ใช่ musical นะคะเป็นภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องคอนเสิร์ตของแก๊งดีว่าที่มีเพลงทั้งหมดแปด
อือฮึ
แปดเพลง
เพลง
ใช่
เราออกอัลบั้มได้เลย
ใช่
หนึ่งอัลบั้ม
ค่ะ
ใช่
ใช่แล้วเราก็ตั้งใจทำเพลงแบบกับทาง ยู เอ็ม ที ทุกเพลง คืออย่างอย่างที่เราปล่อยไปแล้วคือเพลงตาคลีเพลงแรกที่เราปล่อยไป
อืม
ทุกเพลง จะ เป็นเพลงที่มีคุณภาพแล้วเหมือนเพลงที่เป็นนักร้องออกจริงๆใช่เพราะว่าทุกคน
คือเราอยากให้มันดังจริงๆในโลกความเป็นจริง
character คือเขาเป็นนักร้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นดีเขาเป็นเน็ตไอดอลเป็นเพลงที่มีคุณภาพแล้วเหมือนเพลงที่เป็นนักร้องออกจริงๆใช่เพราะว่าทุกคน
คือเราอยากให้มันดังจริงๆในโลกความเป็นจริง
character คือเขาเป็นนักร้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นดีเขาเป็นเน็ตไอดอลที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงจริงๆฉันเราหวังว่าเพลงอ่ะมันจะทำงานด้วยเลยเมื่ออยู่ในหนังด้วยแต่แต่บอกเลยว่าเพลงดีจริงๆอ่ะทำไมชมตัวเองทำยังไงดีแต่ว่าเพลงีดี
ด
รอฟังนะรอ
ดี
ใช่มันจะแล้วมันจะมีหลากหลาย
ฟัง
character อะค่ะของแต่ละเพลงอยากให้ติดตาม
อ่ะอยากให้แจ็คกี้ฝากว่าเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ทั้งหมดนี้เมื่อไหร่ยังไง
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะไปสรวนปลายปี
ปลายปลีเลยค่ะ
ก็เรียนเชิญนะคะไปสรวนปลายปีกันได้นะคะวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะคะในโรงภาพยนตร์ก็ไปดูกันได้รับรองว่าสิ่งที่คุณเห็นในโปสเตอร์กับความเป็นจริง มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
มา
อ่าฮัชชะ
อาจารย์
มีโขนด้วยเหรอ
อาจารย์
อาจจะเอ๊ะไม่ spoil หรือเปล่า
แจ็คกี้จะร้องท่อนฮุกหนึ่งเพลงไหมที่เรามีเพลงของเราอะ
เออ
ใช่ใช่ใช่อ่าสักท่อนหนึ่ง
ร้องได้ไหมอะ
เขิน ใส่โพเอมอยู่ค่ะ
ลมหมดแล้วค่ะ
ลมหมด
แต่
เดี๋ยวพี่ปลดเข็มขัดให้
แต่รอติดตามในภาพยนตร์เต็มๆนะคะ
รอติดตาม ใช
ครับ
่
ค่ะดีว่าราวีค่ะสิบธันวาคมนี้ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ับ